อีกหนึ่งคลิปจริงๆนะครับที่ทีมงาน NokSport อยากจะนำเสนอนะครับแนวไอเดียครีเอทีฟจริงๆนะครับ DIY ครบสมบูรณ์สวยงามนะครับกับการทำชั้นวางกรงนก สวยจริงๆนะครับ DIY สุดๆนะครับจากงาน ท่อประปานะครับกลายมาเป็นงานสถาปัตยกรรมนะครับชั้นวางกรงนกฟอพัสในรูปแบบเฟอร์นิเจอร์สุดครีเอทีฟนะครับเดี๋ยวเฮียเก๋ศูนย์ศูนย์เจ็ดจะพาไปนำเสนอกดติดตามกดแชร์กันเลยบาย
Okay.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself.
นี่ก็เป็นนกนกที่โตขึ้นหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อเดือนกว่าเกือบสองเดือนครับปุ๊บก็เริ่มเริ่มเริ่มขึ้นรังรังหัดบินเล็ก
อ่า
รังหัดบินเล็กเสร็จปุ๊บพอเขาเริ่มเริ่มเอ่อห้าสิบวันก็เริ่มใส่รังบินใหญ่
ครับ ครับ อ่าแล้วเราเราแบ่งกรงเล็กๆเนี้ยมันดียังไงครับดีกว่ากรงใหญ่ไหมอะไรเงี้ย
คือคือที่ฟาร์มผมอะครับเวลาผมแบ่งนกใช่ไหมฮะอย่างคอกหนึ่งอย่างเงี้ยฮะที่เราจะตีกรงขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ
จะไม่เกินสิบสองตัว เพราะเราต้องมองถึงว่าเวลาเราเวลาเราใช่ครับต่อกรง
อ๋อ ต่อกรงต่อกรง ครับ
คือสิบสองตัวเนี่ยในไซส์กรงสี่สิบหกสิบเนี่ย
ครับ
มันก็ยังโอเคอยู่
อ่าฮะ
เพราะว่าด้วยด้วยจำนวนน้องนกที่ออกมา
ครับ
เราก็ต้องจัดเขาเรียกอะไรฮะเราต้องจัดเซตนกให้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 ลงล็อกพอดีสิบสองตัวสิบสองตัว
อ่าอ่า ครับ อาหารก็จะไม่หมด
อาหารก็ใช่ครับไม่หมดเร็วเกินไป
เร็วเกินไปใช่ไหมครับ แล้วบางคนเขาใช้กรงใหญ่อะไรเงี้ยแบบให้บินเราใช้กรงเล็กบางคนบอกว่าถ้าเลี้ยงลูกนกเลี้ยงกรงเล็กมันจะกินดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะฮะก็คืออย่างอย่างลูกนกพวกนี้ใช่ไหมครับอย่างไซส์พวกเนี้ยครับเดือนหนึ่ง
ครับผม
สี่สิบวันอะไรพวกเนี้ยฮะ
ครับ
แล้วก็ขึ้นกรงเล็ก แปดศูนย์สอง
อ่าครับผม
นะฮะแต่พอเริ่มโตหน่อยใช่ไหมฮะพอเริ่มโตหน่อยผมก็จะลงกรง
ก็โหแต่ว่าผมชอบนี่มากเลยครับคุณตุ้ยชอบชั้น ชั้นเขาแบบเป็นไงในออกแนวล็อบ นี่ไฟเฟย สวยงามมากสวยงามมาก
แบบสไตล์คาเฟ่นกเลยดีกว่า
ใช่ใช่ครับก็คือเราไปเห็นที่ตลาดเลียบด่วนอ่ะ บูธเป็นอย่างนี้
ครับ
อ๋อที่ไหนได้คือที่บ้านเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยทำแบบสไตล์เดียวกันเลยครับ
นี่
ยอดมาก
อ่ะเอาขยายความอันนี้หน่อย
อ่า
เรื่องชั้นเรื่องชั้น
อันนี้คือ
เรื่องชั้นก็คือ
อ่า
รุ่นน้องฮะรุ่นน้องเขาทำอยู่
ครับ ครับ
เขาออกแบบคือ เป็นเหล็กแป๊บที่ไม่ต้องตาบเกี่ยวโดยใช้น็อตหกศูนย์ไขได้เลย
อ่า
อ๋อ
อ๋อหกเหลี่ยมใช้หกเหลี่ยมหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมล็อกเลย
ใช่หกเหลี่ยมใช้หกเหลี่ยมไข ล็อกเลยครับ
ล็อกเลย
จะง่ายมากเลย
ง่ายมากไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาสตาร์ทเกลียวอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับแล้วแล้วตัวสีดำดำเนี่ยครับ
ตัวสีดำๆก็เส้นหนึ่งยาวสูงสุดก็สองเมตรห้าสิบ
คือมาอย่างนี้เลย
มาอย่างนี้เลยครับแล้วเราก็มาตัดตามตามความยาวที่เราต้องการ
อ๋อ ครับเนี่ย
แต่เราสามารถ
สวยมากเลยแข็งแรงด้วย
ใช้ใช้เหล็กแป๊บทั่วไปก็ได้ฮะ
อ่าครับแล้วแล้วแต่ชอบ
สามทับสี่ ใช่
บ้านแรกที่ผมเห็น
ใช่ใช่
อ่า
โอ้โห
ถือว่าเป็น ดีไอ
นี่คือ
วาย ได้ไหม
ใช่ครับ DIY อีกแล้วเพราะว่า แล้วเขาใช้พื้นที่เนี่ย บ้านทั้งหลังจริงๆนะครับเฉพาะชั้นล่างเนี่ยทั้งหมดจริงๆนะคือออกแบบลงขาไว้ล็อกล็อกทุกซอกทุกมุม สุดยอดจริงๆนี่ถือว่าเป็นบ้านนก แล้วแล้วมีความสวยงามด้วยนะครับ
เป็นไงล่ะครับ พื้นที่จริงนะครับ ตกแต่งสวยงามจริงๆนะครับ สะดุดตาลุงตุ้ยและทีมงานเข้าไปเห็นแล้วแบบปลื้มเลยนะครับแหมนกอยู่กันสบายแล้วก็สวยงามนะครับ ส่วนตอนต่อไปนะครับ เราจะไปชมเรื่องการเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ ว่าฟาร์มนี้มีนกสวยงามขนาดไหนราคาเท่าไหร่แล้วที่สำคัญนะครับ แนวทางการทำตลาดของเขาที่นี่ไม่ธรรมดานะครับ รายได้ถือว่าสุดๆในช่วงนี้จริงๆนะครับ กดติดตามกดแชร์กันได้เลยนะครับ
Nightly, if you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah,
ขอ ฝากนะครับ
blooded icy.
เป็นการ
Watching numbers grow is what I call
อะไรนะโปรโมทใช่ไหม
โปรโมทครับผม
อ่าไป
Front row, run it
ตลาดนัดคือเราจะมีตลาดนัดเกิดขึ้นนะครับ ที่ตลาดเลียบด่วนรามอินทรานะครับ วันที่ ยี่สิบหก นี้เป็นตลาดนกฟอพัสนะครับ เป็นตลาดนกฟอพัสตอนกลางคืนครั้งแรกนะครับ เราจะจัดก็คือจะมีกิจกรรมมากมาย มีออกบูธนกฟอพัสประมาณ สามสิบ บูธนะครับ อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆมาเดินมาเที่ยวชมนะครับ มาเลือกซื้อกันได้เลย เพราะจะมีบ้านๆหลายๆบ้านเลยนะครับ มารวมตัวกัน มาเปิดบูธนะครับ
เป็นยี่สิบหกกุมภานะฮะ
อ่า ใช่ครับ
เชิญเพื่อนๆด้วยนะฮะแล้วก็สมาชิกใหม่ทั้งหมด
ครับ
เจอกันได้ครับผม แวะมาดูได้นะฮะ
อ่า
ยินดีเลย
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ จนประมาณตีหนึ่งเลยนะ
ตีหนึ่งใช่ฮะตลาดตีหนึ่งตลาดดึกครับผม
ตลาดเราตลาดเราดึก ใช่ครับ
ไม่ร้อนแน่นอนฮะ
ครับผม
เย็นสบายของกินมีขาย
เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว เตรียมตังค์แล้วมาพบกันครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
If you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost.